ทักทายสบายดียามแลงเบิดสุผู้สุคน มื้อนี้ข้อยสิพาไปขึ้นผาเน่งเย่ ผาเน่งเย่ล้อบ่ได้ขึ้นไปโดนแหละ เห็นเขาเจ้าเอาหลักธุงไปใส่อยู่หั้นคิดว่ามันต้องมีการเปลี่ยนแปลง ไปเดี๋ยวเราพาขึ้นไปเทิงนี้ทางหน้าเรานี่แหละผานี่ก็ได้ มื้อนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดมังกรสองพันยี่สิบห้า นี่คือทางเข้าไป ผา เราต้องได้ผ่านบ้านภูหัวช้างก่อน เราต้องขึ้นไป ก่อนตะเว็นตกดินจักหน่อยเวลาถ่ายรูปออกมามันสิบ่งาม นี่มาฮอดนี่เราก็เลี้ยวขวา ตามป้ายเลย หลายคนก็อาจสิคุ้นเคยแหละ เคยถ่ายเบิ่งหลายเทื่อแล้ว มื้อนี้ก็สิอัปเดตให้เบิ่ง อัปเดตล่าสุดในปีสองพันยี่สิบห้า ปัจจุบันเป็นจั่งใด รถใหญ่โอ้ มีมีมีค่าจอดรถนำบ่ล่ะ แต่กี้คือบ่มีเดะค่าจอดรถ จอดนี่บ่ หรือว่าเขาให้จอดพู้นบ่ <laughs>
จอดพุ่นแล้วดีกว่า
แต่ว่าปกติก็จอดอยู่นี่แหละ เป็นหยังดอก อยู่กับนี่เสียก็อย่ามัน ไปมื้อนี้ เป็นไดแม่สบายดี ค่าฝากรถบ่ ค่าฝากรถบ่
ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าพาข้ารู้
บัดลงมาจั่งเอาให้ได้บ่
บ่บ่ได้
<laughs> เดี๋ยวจ่ายเงิน
จำมาแล้วจำมารวย
จ่ายเงินแม่ก่อน
นี่ยังบ่ใส่แน่
โอ้ ปัจจุบันนี้เสียค่าฝากรถแล้วทุกคนเด้ มาตอนนั้นยังบ่ทันได้ เสีย ห้าพันกีบ รถจักร รถใหญ่สิบพันกีบ ทางขึ้นผาเน่งเยลอไป ลุยนำกันเลย บรรยากาศทางขึ้นก็สิประมาณนี้ แห้งแล้งเลยนี่ แต่ตอนนั้นเขาเจ้าปลูกหมักถั่ว ปลูกหมักถั่ว ปัจจุบันนี้บ่ได้ปลูกแล้ว อ้าคนคือสิบ่มาหลายตินี่ ยินดีต้อนรับ เน่งเยลอ ສະບາຍດີ
ถ้าเป็นคนนัดเก็บพัน
<laughs> ข้ามาจะเอาได้บ่
ฮะมาวะ
เออ
ได้ได้
<laughs> โดดจองเลยวะ
เดียว
ซื้อหนามก็มีหนามบ่
มี
เอาหนามนะ
น้ำ
เออเอาน้ำเออน้ำน้ำตุ๊กหนึ่งตุ๊กหนึ่งพอแล้วเนาะ
หกพัน
เดี๋ยวเอาจ่ายค่าเลยเอาเฮ็ดเฮ็ดใหม่บ่อยู่เทิงคือว่าเห็นหลักทุ่งอยู่
บ่อนนั้นที่ตุกยังเป็นตุกเก่า
เออตุบเก่าแต่ว่าเอาหลักทุ่งไปใส่เออไป ลุยบัดนี้สามพันกีบทุกคนเลยเออสองคนหนึ่งสิบพันกีบค่าขึ้นคือกันกับผู้หัวโล้นและเวลาขึ้นต้องถือน้ำไปนำได้เพื่อหิว <laughs> ย่างเข้ามาก็สิเป็นแบบเป็นดง ผ่านซุ่มไม้หกหน่อไม้ใหญ่หน่อไม้ใหญ่ใหญ่ทุกคนเลยส่ำโตคนพุ่นต้นหนึ่งก็ได้ เดี๋ยวสิพาเบิ่งลักษณะแบบนี้คือสิมีงูเหลือม <laughs> ว่าบ่แจ็คย่างเข้ามาแบบนี้คือสิมีงูเหลือม <laughs> งูเหลือมกับซ้ำอันนี้กับต้นไม้ไผ่นี่แยกกันบ่ออกเลยแหละเว้าหยอกซื่อๆเด้อทุกคนบ่มีเลย <laughs> แต่ว่าความรู้สึกมันคล้ายๆคือมีซื่อๆแต่ว่าก็บ่ปรากฏให้เห็นนี่ซุ้มไม้หกหน่อไม้ใหญ่ต้นไม้ใหญ่ค่ำแล้วมีคนลงมาแล้วเห็นบ่นี่เบิ่งต้นไม้โอ้ยเดี๋ยวสิแทกสิวัดแทกขนาดให้เบิ่งอันนี้มือข่อยเบิ่งต้นไม้มาเฮ็ดเสาเถียงคือสิคักเฮ็ดเสาตูบเสานะเคิ้นไม้หกหน่อมันนี่บักใหญ่ๆเบิ่งเบิ่งสิไปเบิ่งมันต้องมีหน่อมันออกมาถ่ายให้เบิ่งนี่ลำอ่อนๆเห็นบ่ ໂອ້ເຢັນທຸກຄົນມື້ນີ້ຍັງໜາວເຢັນຄືເກົ່າໄຊສົມບູນ ໂອ້ທາງກໍສະອາດດີບັດນີ້ เกลี้ยงแป้นสะอาดงามตาเนาะ แตกต่างกับยามฝน ยามฝนมานี่มืด แล้วก็มื่นอีก โอ้ผาหินจุดชมวิวเลยนี่ จุดถ่ายรูป พี่ได <laughs> อยากว้าเววะ <laughs> โอ้เย็นเว้ย เย็นแท้รู้สึกเย็นเลย ไป เดินทางขึ้นก่อน นี่บรรยากาศการขึ้น การขึ้นไป ก็ สบายอยู่ทุกคนเลย แต่ว่าแนะนำให้ใส่เกิบหุ้มคอ หรือว่าเป็นเกิบแบบ เดินป่า เกิบแตะอาจจะบ่เหมาะสมปานใด ทีมงานขึ้นไปละ ปีนภูมื้อนี้ ฮะอัปเดตให้เบิ่ง ปัจจุบันสองพันยี่สิบห้า ผาเน่งเย่เป็นจังใด แต่ว่าก็บ่มีหยังเปลี่ยนไปโอ้ เอาแนวนี้มาใส่ เฮ็ดให้ห้าว เป็นห้าวจับ ลักษณะทางขึ้นก็สิเป็นหิน เราต้องได้ปีนขึ้นไป บ่สูงหลายนะทุกคน พอดีปีน เขาปีนขึ้นนี่แล้วก็เกี่ยวเกี่ยวขึ้นเทิงพุ้น พูนขึ้นไป ไป เดินทางต่อ ยัง เคยขึ้นมาแล้วตัว
มาตอนนั้นคือว่าด้นเติบเลย
บ่โดน เขาเดียวนะ เครื่องหนึ่งเลยนี่ <laughs> อ๊บอ๊บอ๊บ
เรือตอนนั้นมาผู้สาวบ่มันกัน
มาผู้สาวแทงไหวหรอบ่ <laughs> เป็นบันไดปีนขึ้นทุกคนเลย คันว่าเพิ่นพัฒนาดีๆเฮ็ดแบบทางขึ้น เป็นห้าวเหล็กนี่คือสิคักเลย เฮ็ดบันไดดีๆนะ แต่ว่าแบบนี้มันก็ธรรมชาติเกิน หากก็ได้อารมณ์อีกแบบนึง อารมณ์แบบ ผจญภัย ปีนเขา ทุกคนนอกจาก ลงมาภูหัวโล้นแล้ว ก็ต้องได้มาปีนภูตัวนี้ต่อ อ้อทีมงานขึ้นไวขนาดไวแท้แจ็คขึ้นมาฮอดนี่เห็นวิวแล้วบัดนี้ฮะปีนขึ้นไปเรื่อยๆเดี๋ยวสิวัดความสูงขึ้นไปหันสูงเท่าไหร่จากระดับน้ำทะเลสิวัดจากแอปโทรศัพท์ประเมินเนาะประมาณว่าสิได้ประมาณเท่าไหร่แจ็คสุดยอด
เจ้าสิแตกเลย
เพิ่นว่าสิซื้อเสื้อแขนยาวมา
เมื่อย
ยังอยู่เด้ยังพักตัวนี้แล้วก็ฮอดเลยแล้วไปลุยต่อเออเพิ่นเฮ็ดอันนี้ใหม่ก็ดีอย่างหนึ่งมาตอนนั้นบ่เห็นเด้เป็นเท้าจับแบบนี้โอ้เด็กน้อยนี่บ่แนะนำให้ขึ้นเด้อ
นี่แหละบอลเขาทายปีกาย
เห็นบ่
งามเหมือน
เด็กน้อยบ่แนะนำให้ขึ้นมาเด็กน้อยผู้เฒ่ามันทางขึ้นมันค่อนข้างต้องระมัดระวังอึ๊บอึ๊บไปซอกแซกซอกแซกอยู่เนาะอาจจะได้ยินเสียงหายใจหอบหืดก็ขอโทษขออภัยเด้อทุกคนเลยมันเมื่อยอีหลีมันหอบอึ๊บ นี่นี่ต้องได้ปีนขึ้นไปเทิงจุดนั้นอีก แล้วก็ย่างแซกไปทางขวามือ บอลนี่ต้องได้ปีนบอลนี่ต้องได้ปีนเพื่อไปยังจุดบอลที่คนยืนครับฮึบฮึบว้าใส่ฝรั่งนี่ชมวิวก่อนทุกคนเลยชมวิวพักผ่อนไปนั่งอันนี้คือบรรยากาศบ้านภูหัวช้างเมืองอนุวงศ์แขวงไซสมบูรณ์มุมสูงถ่ายจากผาเนึงเยรอสุดยอดสุดยอดมากๆไปเดินทางต่อนี่ถ่ายมานี่ก็สิเห็นบรรยากาศตัวเมืองเมืองนี้อีกสำนักงานปกครองเทศบาลแขวงไซสมบูรณ์โอ้ระวังเด้อบ่นี่ทุกคนเลยตกลงไปนี่ขึ้นมาบ่ได้เด้นี่ทางจอกแจ๊กจอกแจ๊กทีมงานก็ไปไวอีหลีปึ๊บอ่ะขึ้นมาแล้วก็สิมีศาลเห็นศาลมีพระนำสาธุเด้อไปต่อเอาขึ้นมายังมีดินอยู่มีดินอยู่ทุกคนโอ้เดี๋ยวเบิ่งทางขึ้นมาป๊อหมุดขึ้นมา <laughs> ไปหมดแล้วบัดนี้เป็นตูบ ว้าวคือเก่าตูบนี้มีตูบให้นั่งแล้วบัดนี้นี่ตอนนี้ย่างขึ้นทางนี้บัดนี้ขึ้นมาทางนี้ย่างไปทางนี้ก็ได้คือว่าบ่บ่ก็ย่างมาทางข้างนี้จะได้แจ็ค
อะไรมาให้
พอดีแล้วเนาะโอ้เห็นสวนผักอีกอ๋อจะปลูกผักยามฝนยามนั้นยามเขาจะดำหน้าขึ้นมาพอดี
เช้าขึ้นมากินกาแฟวะ
มาบ่มาอีกบ่อู้หมอกได้ส่วนนี่
ส่วนนายซิมอนได้มา
สิมาสิมาบ่
มาตั้งแคมปิ้งมานั่งกินกาแฟ
เอาของมันมาเลยแล้วนะ
ยืมมามาเนาะ
โอ้ยบ่มาก็ได้มันมีตังค์อยู่นี่เอามาพอ <laughs> ลำบาก
เข้าใจนั้นมาเนาะ
บ่เอาอย่างนะเอาแต่กาแฟนะมานะหมอกเด้มื้อเช้านี่ยังหมอก
เออสาวงาม
เช้าบ่
สาวอยู่นี่ก็ได้อยู่ผู้ผู้หัวโหลด
หรือว่ามื้ออื่น บ่อยู่นี่คักกว่า
คักกว่า
ผู้รถมันต้องได้สวยๆนี่คือบรรยากาศทุกคนนั่งเศร้าเมื่อยเลยนี่ <laughs> บ่แม่นว่าจึ้งเลยนี่โอ้นี่เพิ่นเอาถุงเหล้ามาใส่นี่ทางขมวดเข้ามา
เละเละโอ้
อันนี้มุมมันตัวนี้เป็นมุมหมู่บ้านที่ว่าเราขี่รถผ่านเข้ามาทุกคนเด้รถเราจอดอยู่ในระหว่างแถวนี้แหละเด้ไปเดี๋ยวเราย่างเข้าไปซุ่มเบิ่งบรรยากาศเบื้องนี้โอ้ย่างเข้ามากอะงามทุกคนสวยงามนี่คือบรรยากาศมุมสูงเมืองอนุวงศ์แขวงไซสมบูรณ์ในปีสองพันสิบห้าเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดมังกรสองพันสิบห้าเด้อโอ้มานี่ก็สิมีทุ่งเด้นี่ลมแห้งมื้อนี่โอ้อยู่นี่เป็นแบบลมแห้งเลยโอ้สุดยอดอ่าขึ้นมาแล้วทุกคนเลยตอนนี้ทีมงานก็กำลังถ่ายบรรยากาศสูงได้บ่เนี่ยนะสุดยอดเลยลมเย็นนี่เลยช่วงนี้มันอยากมีหมอกควันได้ทุกคนเพราะว่าเพิ่นเริ่มจูดไร่จูดสวนในช่วงนี้เอาทีมงานสะโบกสะบัดเบิ่งจักบาท
คิดคิดท้าทายผมก็ได้มา
อ๋อบรรยากาศวังเวียงคล้ายๆคือวังเวียงทุกคนเลยคล้ายๆคือผาเงินวังเวียง ເຮົາລ້ຽວລົงไปเฮาก็สิเห็นเบื้องนี้บ้านภูหัวช้างแล้วก็ต่อไปบ้านผาสงบ ทางนั้นก็จะแม่นทางออกไปกิ่วลมพู้นเนาะ พู้นแหละซื้อเกี่ยวรถขึ้นไปเทิงพู้น อันนี้ก็จะเป็นเดินโรงเรียน เดินโรงเรียนมศไซสมบูรณ์ อันนี้ก็จะเป็นแผนกอ่าศึกษา นี่เป็นหมู่บ้านเป็นซอย มุมสูงทุกคนภาพมุมสูง อันนี้ก็จะเป็นบ้านพัก บ้านพัก ก็ถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปหลายไซสมบูรณ์เฮาก็ได้ ปัจจุบันนี้คอนกรีตอ้อมเมืองหมดแล้วเดะ บ่มีทางแดงเดะอยู่ในตัวเมือง เฉพาะเทศบาลแค่ นี่ก็จะเป็นอ่าศาลประชาชนศาลศาลศาลประชาชนแขวงสามชั้นของเมือง นี่ก็จะเป็นเดินบ้านฟุตซอลแขวงไซสมบูรณ์ เป็นหอหลักเมืองทางนี้หอหลักเมือง ด้านเทิงขึ้นไปก็เป็นภูหัวโล้น นี่บรรยากาศภูหัวโล้น เห็นภูหัวโล้นเห็นสายน้ำจัง เพิ่นอ่าปลูกผักทุกคนเลย อ๋องามไปเลย ที่ว่าเราถ่ายเบิ่ง งามงามยามมื้อเช้านี่มีหมอกนะอยู่จุดนี้ มีหมอกเดี๋ยวข้อยกับทีมงานวางแผนกันว่าสิขึ้นมาอีกตอนเช้าจะเป็นทะเลหมอกจุดนี้โอ้สุดยอดเลยความงามบ้านหนองเขียวหลวงพระบางพุ่นน่ะ อันนี้ถ่ายมุมสามร้อยหกสิบองศาให้เบิ่งเดี๋ยวบ่ติ่งสิสิขึ้นไปยืนอยู่จุดนั้นเด้อแล้วก็ถ่ายใหม่เบิ่งอ่ะทุกคนอันนี้ก็คือภาพบรรยากาศมุมสูง ซึ่งว่าเรามายืนถ่ายอยู่จุดนี้โอ้สุดยอดเลย
ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ
วิดีโอวิดีโอทั้งรูปทั้งวิดีโอไปนำกัน
แคปเอาเนาะ
โอ้มายืนอยู่จุดนี้ก็ขาสั่นคือกันเลยทุกคนทีมงานถ่ายรูปบรรยากาศค่อนค่ำยามแลงตะเว็นใกล้สิตกดินแล้วแต่ว่าแดดยังแรงอยู่อ๋อขึ้นมาชมอยู่จุดนี้ก็ได้อีกบรรยากาศอีกอ่าบรรยากาศหนึ่งเลยทุกคน มันถือว่ามันเป็นจุดสูง ອ່າ ຄວາມສູງທີ່ວ່າເຮົາວັດແທກຢູ່ນີ້ ຈາກລະດັບນ້ຳທະເລ ໜຶ່ງພັນໜຶ່ງຮ້ອຍ ແມັດ ກໍຖືວ່າສູງເຕີບ ໜຶ່ງພັນໜຶ່ງຮ້ອຍ ແມັດ ສຸດຍອດ ໂອ້ ສຽວໆຢູ່ເດ້ ນີ້ເນາະ ຜາຕົວນີ້ເຮົາຢາກລອງຂຶ້นไปเบิ่ง สิขึ้นไปได้บ่ มีทางขึ้นบ่ <laughs> น่าจะสูงชันหลาย มีแต่ทีมงานเราสองคนขึ้นมามื้อนี้ เพราะว่าเขาเจ้าลงเบิดแล้วเขาว่า ส่วนหลายเขาเจ้ามาก็มาตั้งแต่ตอนเช้า ตอนเที่ยง ตอนบ่ายซี้นะ อันนี้มันก็สี่โมงแล้ว เขาเจ้าก็พากันลงแล้ว จักหน่อยนั่งไปนั่งมาก็ค่ำแล้วนี่ บรรยากาศ เมืองอนุวงศ์แขวงไซสมบูรณ์ แต่ก่อน แต่ก่อนขึ้นกับ แต่ก่อนเป็นเมืองไซสมบูรณ์ ขึ้นกับแขวงเวียงจันทน์จุดนี้ ปัจจุบันนี้เป็นแขวงไซสมบูรณ์ ขึ้นกับแขวงไซสมบูรณ์ ประมาณนี้ทุกคนเลย เอ้า ก็สิส่ำนี้แหละ มาถ่ายบรรยากาศมุมสูงให้ทุกคนเบิ่ง ก็บ่มีหยังหลาย ขอบใจทุกท่านที่ติดตามรับชมเด้อ ฝากเป็นกำลังใจกดติดตาม กด Subscribe ให้บ่าวติ่งพอได้มีกำลังใจสร้างคลิปแหน่ พ้อกันคลิปหน้า มื้อนี้ขอตัวลาไปก่อน สบายดี.